ใครๆก็รู้ใช่ไหมคะ ว่าถ้าไม่อยากเป็นโรคไตเนี่ยไม่ควรกินอาหารที่เค็ม แต่รู้ไหมคะว่ามีอาหารบางอย่างที่สะเทือนไตถึงแม้จะไม่เค็ม อย่างแรกเลยนะคะ ของโปรดของหลายๆคนเลยใช่ไหมคะ เบเกอรี่ค่ะ เป็นเพราะว่าเบเกอรี่เนี่ยจะมีผงฟู ซึ่งทำจากโซเดียมไบคาร์บอเนต โซเดียมอันนี้แหละค่ะ ที่ไปเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดโรคความดันสูง เพราะฉะนั้นกินได้นะคะ แต่ต้องระวัง เนื้อสัตว์แปรรูปนะคะ นอกจากจะมีสารก่อมะเร็งแล้ว ยังมีโซเดียมไนไทรต์ซึ่งเป็นสารที่ทำให้เนื้อเนี่ยนุ่มแล้วก็คงตัวได้นานค่ะ โซเดียมไนไทรต์ก็เช่นกันนะคะ มีโซเดียมเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดโรคไตได้ค่ะ อันที่สามนะคะ คือซอสปรุงรสหรือว่าน้ำจิ้มต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มซีฟู้ด หรือว่าซอสมะเขือเทศ หรือว่าน้ำสลัด อันนี้เนี่ยมักจะมีโซเดียมเบนโซเอต ซึ่งเป็นสารกันบูดค่ะ ช่วยทำให้มันอยู่ได้นาน แต่ว่าโซเดียมเบนโซเอตเนี่ยค่ะ ก็จะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคไตเช่นกัน เพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะ จิ้มได้แต่น้อยค่ะ แต่ถ้าทานน้ำจิ้มหรือว่าน้ำสลัดทุกวัน หมอแนะนำว่าทำเองปลอดภัยที่สุดค่ะ ซุปก้อนนะคะ มักจะมีผงชูรสค่ะ ผงชูรสเนี่ยทำจากโมโนโซเดียมกลูทาเมต ซึ่งก็เป็นเกลือนะคะ แต่เป็นเกลือที่ไม่มีรสเค็มค่ะ จะออกรสนัวๆใช่ไหมคะ แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นเกลือใช่ไหมคะ มันก็จะเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดโรคไตจากโรคความดันสูงได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นซุปก้อนหรือน้ำสต๊อกที่ไม่มีผงชูรส อันนี้สามารถทานได้ค่ะ อันสุดท้ายนะคะ อันนี้อาจจะเซอร์ไพรส์ใครหลายคนเลยค่ะ คือไข่มุกนั่นเองค่ะ หรือว่าเยลลี่ หรือว่าไอติมสำเร็จรูป พวกนี้จะมีโซเดียมอัลจิเนตค่ะ เป็นสารที่ทำให้คงตัวอยู่ได้นาน เพราะฉะนั้นถ้ารับประทานมากๆ ก็จะเสี่ยงทำให้เป็นโรคไตได้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องเครียดนะคะ อย่างที่หมอบอกว่ามันเพิ่มความเสี่ยงค่ะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้สามารถทานได้นะคะ แต่ในปริมาณที่น้อย ยิ่งทานมากก็ยิ่งเสี่ยงมาก ถ้าทานน้อยก็เสี่ยงน้อยค่ะ